เรื่องศีลห้ายังคงยึดอยู่ตลอดเวลา เพราะผมเชื่อว่าถ้าใครยึดได้เนี่ยชีวิตจะพบกับความเจริญ คือเวลาเราไปคอนเสิร์ตอ่ะเป็นวงคลีนไม่มีเหล้าจะมีก็คือน้ำเปล่า มันเป็นหนทางที่มันไม่ ไม่ได้นำพาประโยชน์มาให้กับชีวิตตัวเองอ่ะตัดได้ก็ตัดดีกว่า ตัวผมเองเพิ่งจะ จัดคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ในการทำดนตรีเป็นเป็น mini home studio เล็กๆไว้ที่บ้าน ซึ่ง ก็ไม่แพงมากไม่แพงมากคือกำลังดีกำลังแบบพอเหมาะมันเกินอยู่แล้วล่ะ <laughs> ของพวกนี้ก็เป็นแบบใช้ได้อะ คือว่าเราเอาไว้ใช้ทำงานอ่ะเนาะอ่าทีนี้อ่า ก็เป็นการดีในการที่เราจะเริ่มต้นในสิ่งที่เรา ตั้งใจจะศึกษามานานคือเรื่องของ computer music ผมก็เรียนเลยเรียนจาก YouTube บ้าง เรียนจากพี่ที่เขามีความรู้มั่งเรียนจากเพื่อนใกล้ๆตัวที่เขาพอจะมีความรู้บ้างแล้วก็หลักๆเลยคือทดลองเองลองผิดลองถูก กับการทำ demo ตัวอย่างเพลงของเอ่อวงตัวเองนี่แหละ ก็ ตัวอย่างเพลง demo ก็เสร็จไปเกือบจะหมดแล้วล่ะกำลังไล่ทำกันอยู่ตอนนี้ ก็ออกมาค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจนะฮะเรื่อง sound เรื่องอะไรก็ถือว่าน่าจะมีอะไรแปลกใหม่สำหรับ เขาเรียกแฟนเพลงของ Power Pat ด้วย ก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มก็แต่ว่าถามว่า คล่องไหมก็ถือว่าไปได้เร็วสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ ถือว่าไปได้เร็วแล้วก็ คือเวลาเรามีเวลาเราก็จะอยู่กับมันเยอะมากๆครับจนจนเพื่อนก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะเราไปแอบเรียนมาหรือเปล่าทำไมรู้สึกมันไปได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยครับประมาณนี้คือเราเราให้เวลากับมันเยอะเนื่องเนื่องจากว่ามันมีงานเข้ามาด้วยแหละ เพราะว่าในโปรเจกต์เนี้ยคือเรานั่งแท่นเป็นนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์แบบเต็มตัวเลยครับอย่างเพลงต้องคำสาปก็มีทางพี่เบลมาช่วยครับคือเอ่อ แต่ว่าในโปรเจกต์เนี้ยคือว่าคุยกับทางค่ายอะไรเงี้ยว่า ขอคุมเองทั้งหมดก็เลยได้มาเป็น job มินิอัลบั้มเนี่ยครับก็คือว่าได้เขาเรียกว่า ได้ทำเพลงของตัวเองจากตัวเองจริงๆแล้วก็เพื่อนสมาชิกในวงก็มีส่วนร่วมกันทุกคน ก็มาอัดเสียงกันที่บ้านบ้างมาช่วยกันแชร์ไอเดียบ้างประมาณ ห้าหก เพลงประมาณนี้ครับเต็มมากๆเต็มมากๆครับแล้วก็มีเพื่อนสมาชิกในวงมีส่วนร่วมช่วยด้วยนะครับครับ ก็ทุกคนแบบโอเคมากครับ เรื่องศีลห้ายังคงยึดอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะผมเชื่อว่าถ้าใครยึดได้เนี่ยชีวิตจะพบกับความเจริญอย่างแน่นอน คือมันเป็นหนทางแห่งความเจริญอยู่แล้ว ถ้าเราลองสังเกตว่าถ้าเราไปผิดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมันจะลามมาอีกหลายๆเรื่องแล้วมันจะทำให้ชีวิตเรารู้สึกมันแย่ลงจากการกระทำของเรานี่แหละไม่ต้องไปโทษใคร ถ้าทุกคนสามารถยึดถือศีลห้าได้นะครับผมเชื่อว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนแม้จะลำบากแม้จะเจออุปสรรคบ้างแต่ก็ยังผ่านพ้นไปได้แต่ก็ยังไม่หนักไม่หนานะครับผมเชื่อว่าถ้าทำได้นี่ชีวิตดีแน่นอนครับคือเวลาเราไปคอนเสิร์ตอะทางเจ้าภาพ เขาจะค่อนข้างประหลาดใจกับวงเรามากนะฮะ เป็นวงคลีนแล้วก็การจัดเตรียม อาหารหรือเครื่องดื่ม support ไม่มีไม่มีไม่มีเหล้าจะมีก็คือน้ำเปล่า แล้วถ้าจะเป็น น้ำสีต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นแบบ no sugar เพราะว่าพี่เท็ดดี้เขากินหวานมากไม่ได้ฮะ แล้วก็หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะเลี่ยง น้ำตาอะไรเงี้ยก็นั่นแหละฮะเจ้าภาพก็ยิ้มเลยไม่ต้องเตรียมไอ้พวกน้ำเมาอะไรไว้ให้เลย มันมาจากตัวผมเองเพราะว่าผมดูแล้วว่า ถ้าเรา เลิกได้แล้วเราหยุดไปเราเราไม่ได้อยู่กับมันแล้วเงี้ยซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะ ไม่ไม่ไม่ไปแตะต้องมันอีกเพราะถ้าเราเริ่ม แม้จะนิดหน่อย หนึ่งมันมีสองสามแล้วมันก็จะลามไปเรื่อยๆแล้วมันก็ จะลามไปในสิ่งอื่นๆอีก นะครับผมซึ่งเวลาดื่มแล้วมันอาจจะมีการขาดสติ มีความสนุกมีความเลินเล่อมีความเขาเรียกว่า ประมาทอยู่ในนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการง่ายในการที่จะลามไปถึงสิ่งผิดอื่นๆอีกนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าตัดแต่แรกก็จะดีมากและเพื่อนทุกคนคือโอเคหมดคือคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับทางพี่เท็ดดี้ที่เป็นผู้จัดการวงเขาก็ไม่ติดอยู่แล้วเพราะเขาก็เลิกดื่มมานานแล้ว เนื่องจากสุขภาพตอนนี้อาจจะเนื่องเนื่องด้วยจากแต่ละคนอายุมากขึ้นนะครับก็เลยเหมือนกับเรื่องสุขภาพก็ก็ให้ความสำคัญพอสมควรครับ <laughs> ก็เป็นไปได้คือ ตอนแรกหลักๆเลยผมคิดแค่ว่าถ้าถ้าเราดื่มนะแล้วในลักษณะที่เรามีงานเยอะขนาดนี้เนี่ย มันไม่ไหวหรอก เพราะว่า ใช่ กินเหล้าอ่ะมันแห้งแล้วมันต้องใช้เวลาพักฟื้นอย่างน้อยวันสองวันถูกไหมฮะแล้วในโอกาสที่เราทำงานเยอะขนาดนี้ มันจำเป็นที่ต้องให้ร่างกายมันได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ได้รับสารอาหารได้รับสิ่งที่มีประโยชน์เข้าไปอย่างเต็มที่ไม่งั้นเราทำงานไม่ได้แน่ๆครับแล้วฝันในการที่เราจะ กลับเข้ามาทำงานในวงการเหมือนเดิมมันก็จะพังทลายลงไปจากไอ้อบายมุขเหล่านี้เราก็เลยยึดปฏิบัติมาเรื่อยๆครับมันตกตะกอนมันจากไหนเหรอมันก็น่าจะเป็นโอกาสที่เราอยู่ในเรือนจำมันแหละนะครับคือเราห่างมันมาได้แล้วแล้วเราก็ คือคนที่ออกมามันจะมองกลับเข้าไปมันจะมองเห็นไง มองเห็นสิ่ง ผลกระทบร้ายๆแย่ๆที่มันจะตามมาจากการที่เราเข้าไปยุ่งกับอบายมุขนะครับ ถ้าเราดื่มแล้วก็ขาดสติพอเราขาดสติเราก็ ไปทำอะไรที่อาจจะมานั่งเสียใจทีหลังได้นะครับและที่สำคัญคือเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องเงินนะเราทราบว่าทุกวันนี้เงินมันหายากแล้วก็ การใช้จ่ายในเรื่องของอบายมุขต่างๆเนี่ย มัน ไม่หมดสิ้นอ่ะ มันหมดไปเรื่อยแหละ <laughs> มีหนึ่งมีสองมันก็หมดไปเรื่อยเรื่องเรื่อง ใช่ ใช่มันก็หมดไปเรื่อย พอเราดื่มมันแน่นอนมันไม่หมดมันมันไม่จบแค่หนึ่งอ่ะ มีสองมีสามแล้วยิ่งมีเพื่อนมีก๊วนมีอะไรมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ทำให้ สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับก็อย่างที่บอกแหละมันเป็น เป็นเออมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นหนทางที่มันไม่ ไม่ได้นำพาประโยชน์มาให้กับชีวิตตัวเองอ่ะตัดได้ก็ตัดดีกว่าโอ้โหมันไม่ไม่ถึงกับวางไว้หรอกครับ ก็ อยู่ในพื้นฐานของความเป็นคนดีแหละนะ ก็กว้างๆไปแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าผมไปกำหนดอะไรมากบางทีแบบ คนเราอ่ะมันมันไม่ได้สมบูรณ์พร้อมทุกแบบแล้วคนเราก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นแต่ละคนเขาก็จะมีสไตล์มีความน่ารักของเขา อะไรแบบนี้ครับ ครับก็กว้างๆไปครับ ใช่อย่าอย่าไปยุ่งดีกว่าไม่เอาครับ